ยว อื่นมันเรียนรู้คนเดียวมันหมด Spicy biscuit Spicy biscuit Thai noodle
เนี่ยที่คนสอนเนาะสอนให้มันจะได้ดี ถ้ามาสอนท้องเอาอะถ้ามาสอน
แค่ตักข้าวไปกินตอนบ่ายยังตักไม่เป็น เกินไป
คุณหนูผมว่าบอก
มันก็เกินไป คุณหนูก็แม่นอยู่แต่พอทำงานเลยไงล่ะ อย่างน้อยก็ต้องเรียนรู้เหมือนกัน ล้างอะไรเนี่ย ข้างนอกล้างไม่เป็นล้าง นะ เป็นสุดท้ายใช่ป่ะ กระเพราหมูสับ แบบนี้ โอเค เดี๋ยวตัดพุงมันแล้ว ทำแบบนี้ ฮะ
ห้องจะเล่นหอมก่อนนะ เพราะว่าทำพรุ่งนี้ได้
ทำพรุ่งนี้ได้
เอออันเอาไว้ก่อนอันก็เดี๋ยวเคลียร์ตู้นะก็จะเอาขึ้นฉ่ายออกมาทำ ขึ้นฉ่ายมาถุงเดียวแต่ถ้าเราออกมาใช้แล้วไง
สไปซี่นะ สไปซี่ หมดรอบ 25 นาที